จำเป็นไหมกับการไปตรวจหลังคลอด เป็นคำถามที่คุณแม่หลังคลอดถามกันเข้ามาเยอะมากๆค่ะ ว่าไม่ไปตรวจหลังคลอดเป็นอะไรไหม จำเป็นไหมที่จะต้องไปตรวจหลังคลอด เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆนะคะ ที่คลอดลูกแล้ว ยังไม่ไปตรวจหลังคลอดนะคะ มาฟังกันเลยว่าเป็นสิ่งจำเป็นแค่ไหนตรวจหลังคลอด แล้วตรวจอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กนะคะ นำความรู้ดีๆค่ะ มาฝากสำหรับคุณแม่หลังคลอดค่ะ แล้วก็เป็นคำถามที่ถามกันเข้ามาเยอะมากนะคะ ว่าจำเป็นไหมคะที่จะต้องไปตรวจหลังคลอด ไม่ไปตรวจหลังคลอดเป็นอะไรไหมนะคะ ซึ่งบอกไม่ได้นะคะ คุณแม่ว่าจำเป็นไหม หรือเป็นอะไรไหมนะคะ ต้องแล้วแต่ดุลพินิจของแพทย์ แล้วแต่ดุลพินิจของคุณแม่นะคะ ในการตรวจหลังคลอดเนี่ยว่าจะตรวจอะไรบ้าง ตรวจหาอะไรบ้างนะคะ แล้วคุณแม่ก็ใช้สิ่งที่โค้ชจะแนะนำเนี่ยไปประกอบการพิจารณานะคะ ว่าจำเป็นไหม สิ่งที่เราจะต้องไปตรวจนะคะ การตรวจหลังคลอดนะคะ สถานที่คลอดเนี่ยจะต้องมีใบนัดออกให้คุณแม่อยู่แล้วนะคะ ว่าคุณแม่จะนัดมาตรวจหลังคลอดเมื่อไหร่ ถ้าคุณแม่ไม่ได้หรือเจ้าหน้าที่ไม่ได้ให้หรือลืมให้หรืออะไรก็แล้วแต่คุณแม่สามารถขอกับเจ้าหน้าที่พยาบาลนะคะ ได้เลยก่อนที่จะกลับบ้าน ว่าจะต้องมาตรวจหลังคลอดอีกเมื่อไหร่นะคะ ถ้าไม่สะดวกมาตรวจที่โรงพยาบาลที่เราคลอดไปตรวจที่อื่นได้ไหมนะคะ ซึ่งในความเป็นจริงก็ได้นะคะ คุณแม่สามารถถือใบนัดตรวจหลังคลอดนะคะ ไปตรวจที่โรงพยาบาลไหนก็ได้ รัฐบาลก็ได้หรือเอกชนก็ได้ หรือเป็นโรงพยาบาลที่เราใกล้บ้านก็ได้ที่เราไม่สะดวกนะคะ บางคนคลอดที่กรุงเทพอยากไปตรวจที่ต่างจังหวัด เพราะไปเลี้ยงลูกต่างจังหวัดกับคุณยายอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือใบนัดนั้นไปยื่นได้เลยนะคะ คราวนี้การตรวจหลังคลอดนะคะ มีตรวจอะไรบ้าง เพื่อที่คุณแม่จะใช้ประกอบในการคิดการตัดสินใจนะคะ ว่าจำเป็นไหม อ่า นะคะ คุณแม่ต้องรู้ว่าการที่ไปตรวจหลังคลอดเนี่ย คุณหมอคุณพยาบาลตรวจอะไรให้บ้างนะคะ ก่อนที่คุณแม่เตรียมตัวกันก่อนที่จะไปตรวจหลังคลอดนะคะ คุณแม่สำคัญเลยห้ามมีเพศสัมพันธ์นะคะ เพราะถ้ามีเพศสัมพันธ์เนี่ยตรวจมะเร็งปากมดลูกไม่ได้นะคะ คุณแม่ปกติโดยทั่วไปเนี่ยถ้ายังไม่ตรวจหลังคลอดนะคะ ไม่แนะนำให้คุณแม่หลังคลอดเนี่ยมีเพศสัมพันธ์ก่อนอยู่แล้ว แล้วก็เน้นย้ำอีกทีนึงนะคะ ว่าห้ามมีเพศสัมพันธ์ก่อนไปตรวจหลังคลอดนะคะ เพราะสิ่งที่คุณหมอจะตรวจอันดับแรกเลยก็คือตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องไม่มีเพศสัมพันธ์อย่างน้อยนะคะ สามวัน อันเนี้ยต้องตรวจนะคะ ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเนาะ สิ่งหนึ่งที่จะต้องตรวจเลย เพราะฉะนั้นเวลาคุณแม่ไปตรวจ แนะนำว่าไปตรวจที่โรงพยาบาลใกล้บ้านดีกว่า ที่จะไปตรวจสถานีอนามัยนะคะ จะได้ตรวจมะเร็งคัดกรองมะเร็งปากมดลูกไปด้วย ตรวจอย่างที่สองนะคะ ที่คุณหมอคุณพยาบาลตรวจหลังคลอดก็คือตรวจดูแผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผลผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง คุณหมอก็จะประเมินให้ อ่า หลังคลอดไปแล้ว หลังผ่าคลอดไปแล้ว หนึ่งเดือน เดือนครึ่งเนี่ย แผลเป็นยังไง นะคะ จะเป็นแผลเป็นไหมอ่านะคะหรือว่าแผลติดดีไหมมีปัญหาเรื่องของแผลไหมอันนี้คุณหมอคุณพยาบาลก็จะให้คำแนะนำก็จะประเมินแผลให้ นะคุณหมอก็จะแนะนำว่าออกกำลังกายได้เลยนะคะอ่าซิทอัพได้หรือยังวิ่งได้หรือยังฮูลาฮูปได้หรือยังอะไรเงี้ยคุณแม่ก็ขอคำแนะนำจากคุณหมอที่ตรวจหลังคลอดให้ก็ได้นะคะหรืออีกอย่างหนึ่งถ้าใครที่มีแผลฝีเย็บ คุณหมอก็จะตรวจดูแผลฝีเย็บให้นะคะแผลฝีเย็บติดดีไหมมีแผลแยกไหมมีแผลอักเสบมีแผลบวมแดงไหมอ่าหรือตรวจภายในดูซิมีอะไรตกค้างค้างค้างเศษเลือดเศษ เนื้อเยื่อเศษอะไรต่างๆหลังการคลอดยังมีอยู่ไหมนะคะสิ่งนี้แหละที่คุณหมอคุณพยาบาลตรวจหลังคลอดจะตรวจดูให้นะคะเพราะการใส่เครื่องมือไปตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกแล้วก็ต้องดูสิ่งผิดปกติต่างๆที่ค้างๆนะคะในช่องคลอดหรือว่าในมดลูกของเราด้วย ตรวจอันที่สามนะคะก็คือตรวจดูเรื่องของน้ำนมนะคะคุณแม่คุณหมอพยาบาลที่ตรวจหลังคลอดให้จะประเมินน้ำนมนะคะสำหรับคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่น้ำนมแม่มาเพียงพอไหมน้ำนมมาดีไหมลูกกินอิ่มไหมนะคะคุณแม่บางคนจะอุ้มลูกไปให้คุณหมอพยาบาลตรวจดูให้ก็ได้ประเมินให้ก็ได้ลูกเหลืองไหมลูกน้ำหนักดีไหมนำลูกไปชั่งน้ำหนักก็ได้นะคะคุณแม่อันเนี้ย ถ้ามีปัญหาเรื่องของน้ำนมของเต้านมนะเต้านมคัดตึงน้ำนมไม่พออะไรต่างๆคุณแม่สามารถขอคำปรึกษานะคะจากคุณหมอพยาบาลที่ตรวจหลังคลอดหรือคลินิกนมแม่ของโรงพยาบาลนั้นๆได้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นการประเมินเรื่องของน้ำนมดูอีกทีนึงนะอย่างที่สี่คือคุณหมอจะดูว่ามดลูกเข้าอู่ดีหรือยังนะคะโดยทั่วไปก็ประมาณหนึ่งเดือนมดลูกของแม่ก็เริ่มเข้าอู่ดีแล้วนะคะมดลูกเข้าอู่ดีแล้วไม่มีปัญหาตกเลือดหลังคลอดนะ คุณแม่ก็สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้แต่ สิ่งที่ห้านี่แหละค่ะที่จะต้องทำในตรวจหลังคลอดก็คือ ต้องคุมกำเนิดนะคะคุณแม่ก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์คุณแม่ต้องคุมกำเนิดนะคะจะคุมกำเนิดแบบไหนก็แล้วแต่คุณแม่สะดวกนะคะถุงยางอนามัยก็ได้เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ค่อยเจอกันนานๆมาหากันทีนึงนานๆมีอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะหรือจะกินยาคุมก็ได้ถ้ากินยาคุมถ้าเป็นคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่แนะนำว่าให้กินยาคุมสำหรับ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะจะได้ไม่มีผลต่อน้ำนมหรือคุณแม่จะฉีดยาคุมก็ได้นะคะสามเดือนก็ได้ค่ะอ่าฉีดยาคุมก็ไม่มีผลกับน้ำนมฉีดได้สบายใจนะฉีดเข็มแรกตอนตรวจหลังคลอดอีกสามเดือนฉีดที่สถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้านก็ได้สถานีอนามัยก็ได้หรือคลินิกก็ได้นะคะแล้วแต่คุณแม่สะดวกเนาะหรือจะใส่ห่วงก็ได้แล้วแต่นะคะยาฝังคุมกำเนิดก็ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่คุณแม่จะเลือกแต่แนะนำว่าวันที่ไปตรวจหลังคลอดนะคะถ้าคุณแม่ยังไม่ทำหมันนะ คุณแม่คุมกำเนิดพร้อมเลยอย่ารอให้ประจำเดือนมาแล้วถึงจะมาคุมนะคะเดี๋ยวคุณแม่มีโอกาสที่จะมีลูกคนต่อไปอ่าได้ง่ายนะคะถึงแม้บางคนจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เราก็รู้แหละว่าการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยมีส่วนเป็นการอ่าการคุมกำเนิดแต่ว่าก็ต้องคุมแบบอื่นร่วมด้วยเนาะมีโอกาสที่จะท้องได้ง่ายเช่นกันนะคะสำหรับคุณแม่ที่ไม่มีประจำเดือน นะ แต่ก็มีโอกาสท้องได้นะคะ อย่าชะล่าใจ เพราะฉะนั้นคำถามนี้ว่าจำเป็นไหมคะต้องไปตรวจหลังคลอด ไม่ไปตรวจหลังคลอดเป็นอะไรไหมคะ ข้อมูลโค้ชให้แล้วนะคุณแม่ต้องพิจารณาแล้วแหละว่าจำเป็นไหม ถ้าเป็นโค้ชแนะนำคือจำเป็นนะคะ ควรที่ไปตรวจจะเป็นอะไรไหมบอกไม่ได้นะคะ เพราะเคยเจอเคสที่คุณแม่คลอดลูกมาตรวจหลังคลอดไม่มีอาการถูกติดใดๆนะคะ แต่ปรากฏว่าตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเจอว่ามีเชื้อมะเร็งปากมดลูกนั่นเองนะคะ ก็อาจจะเจอได้ นี่คือความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่เรื่องของการตรวจหลังคลอดจำเป็นไหม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันได้เลย เมื่อมีคลิปดีๆ เราจะได้เจอกัน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ